สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดเรามี Diary Goodday นะคะประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะซึ่ง ทางเราได้ทำจำหน่ายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เรื่อยมานะคะสำหรับปีนี้นะคะนี่ก็เป็นรูปหน้าปกของ Diary ของเราปีนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังก็ยังเป็นคอนเซปต์แบบเดิมนะคะก็คือว่ารู้จังหวะฟ้าทำให้เราทำสำเร็จตามประสงค์นะคะทีนี้ในเล่มมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ ไดอารี่เล่มนี้จะมีประโยชน์ในการวางแผนงานเพื่อจะเลือกช่วงเวลาดีๆตามชื่อบอกค่ะว่า Diary Goodday เราก็บอกช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับเดือน แรกที่เราจะเห็นก็คือเดือนมกราคมนะคะเราจะทำในรูปแบบเป็นคล้ายๆกับแบบ Month Planner นะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเห็นว่าในแต่ละวันนั้นมีช่วงเวลาไหนที่เป็นเวลาดีนะคะหลีกเลี่ยงเวลาเสียหรือเรียกว่า VOC นะคะซึ่งเราจะมีคำแนะนำในการใช้ไดอารี่เอาไว้ อยู่ด้านหน้านะคะ เวลาที่เราจะเลือกวางแผนเราก็สามารถมองดูได้เลยค่ะว่าในแต่ละเดือนมีช่วงเวลาไหนที่ดีและท่านก็เลือกใช้เวลานั้นไม่ว่าจะเป็นการพบปะการเจรจาการติดต่อนัดหมายนะคะเซ็นสัญญาการ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆการเข้าพบผู้ใหญ่เพื่อได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้จังหวะฟ้าที่เป็นเวลา Good Day นี่แหละค่ะในการวางแผนงานอีกทั้งท่านที่เป็นนักธุรกิจท่านสามารถมองเลยค่ะว่า schedule ในการนัดหมายของท่านเนี่ยจะลงวันที่เท่าไหร่นะคะและสำหรับการทำ Diary Goodday อย่างที่บอกไปนะคะถือว่าเป็นคู่มือสำหรับเราทุกคนเลยนะคะที่เหมือนเรามี ที่ปรึกษาประจำตัวเราเรามี Diary Goodday เล่มนี้เพียงเล่มเดียวนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆครั้งที่เราจะไปหาฤกษ์งามยามดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราใช้ช่วงเวลา Good Day ตาม schedule ด้านหน้านะคะเพื่อจะเลือกการทำกิจกรรมให้สำเร็จนอกจากนี้นะคะในแต่ละเดือนเราก็ยังมีกำกับวันพระเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นวัน New Moon หรือวันพระจันทร์ดับนะคะโดยที่อาจารย์จรัญพิกุลท่านก็บอกว่าวันไหนที่เป็นวัน New Moon เราให้เอาเงินใส่กระเป๋าตังค์เยอะๆเราจะได้มีเงินนะคะจะได้มีเงินใช้ตลอดทั้งเดือนเนื่องจากว่าวัน New Moon หรือว่าวันพระจันทร์ดับนั้นเป็นวันแม่แบบนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวัน Full Moon หรือวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นเหมาะกับการนัดหมายเพื่อนทำรื่นเริงสังสรรค์แต่งตัวสวยๆนะคะเราจะได้มีความสุขไปตลอดเดือนนั่นก็คือเป็นคติของท่านอาจารย์วรเชษฐ์ติยเกษมเราก็ได้บันทึกเอาไว้ในเล่มนี้เช่นกันนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับรอบ เล่มนี้เลยถือว่าเป็นวาระพิเศษนะคะเล่มนี้เล่มแรกเลยนะคะที่เราจะมีการบอกฤกษ์ดีฤกษ์มงคลเอาไว้ท้ายเล่มนะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ เวลาที่ท่านต้องการจะดูฤกษ์งามยามดีว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ วันที่ 15 มกราเนี่ยอาจารย์ก็เขียนไว้ว่าเหมาะแก่การนัดเซ็นสัญญาปิดการขายพบลูกค้ารายใหญ่ นัดพบผู้ใหญ่ให้ลูกค้าประสบความสำเร็จผู้ใหญ่เกื้อกูลเกื้อหนุนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำไว้ให้ทุกเดือนเลยนะคะ ถือว่าไดอารี่เล่มนี้เป็นเล่มที่ติดมือติดบ้านเอาไว้ใช้นะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะคะ นักเรียนนักศึกษาสามารถวางแผนในการสมัครสอบได้ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีการสมัครอะไรทางออนไลน์แล้วใช่ไหมคะ เราก็เลือกเวลาดีสำหรับทุกๆท่านหรือคนทั่วๆไปนะคะ ก็อาจจะวางแผนในการนัดหมอฟันนะคะ หรือว่านัดตรวจสุขภาพได้ค่ะ ก็ใครที่สนใจ Diary Goodday นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีในช่วงปีใหม่มอบเป็นของขวัญของกำนันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อผ่านซื้อเพจสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ ติดต่อเข้ามาทาง inbox นะคะ เราจำหน่ายปีนี้นะคะสำหรับเล่มนี้ปีนี้เราจำหน่ายเพียงเล่มละ 199 บาทส่งฟรีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าจะส่งกับผู้จัดส่งเอกชนรายใดนะคะ ก็ สนใจก็สั่งซื้อแล้วก็เอาไปทดลองใช้ดูนะคะ ท่านจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับการใช้ Diary Goodday ค่ะ โดยที่ Diary Goodday นั้นเป็นความรู้ที่อาจารย์วรเชษฐ์ ติยาเกษมมอบให้นะคะ แล้วก็ เพื่อให้ทุกท่านได้เกิดประโยชน์ในการใช้ Diary Goodday ค่ะ